สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 14 มกราคม 65 อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองวันนี้ตามประกาศสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 14 มกราคม 65 นะครับสำหรับเช้านี้ช่วงเช้าราคาปรับลดลง 50 บาท และเพิ่มขึ้น 50 บาทเป็นครั้งที่ 2 ส่งผลให้ขณะนี้ราคาทองยังคงที่ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,600 บาท ขายออกที่ 28,700 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 28,091 บาท ขายออกที่ 29,200 บาทครับ ราคาทองโลก spot อยู่ที่ระดับ 1,827 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 94.86 จุด เงินบาท 33.16 ซึ่งแข็งค่าขึ้นนะครับสำหรับเงินบาท ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก และทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ แต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลด และลวดลายนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ